วันที่ 4 กันยายน ปี 2025 เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งตามเวลาท้องถิ่นกลางทะเลแคริบเบียน จู่ๆเสียงคำรามสนั่นของเครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon สองลำของเวเนซุเอลา ก็ดังกระหึ่มขึ้นมาครับ พวกมันบินฉีกอากาศในระดับที่ต่ำมากๆ เหนือพื้นผิวน้ำแค่ไม่กี่ร้อยฟุต เป้าหมายของเครื่องบินรบคู่นี้ไม่ใช่เรือขบวนการค้าของเถื่อน หรือพื้นที่ซ้อมรบไหนหรอกนะครับ แต่มันคือเรือพิฆาต USS Jason Dunham ของกองทัพเรือสหรัฐ เรือพิฆาตชั้น Arleigh Burke ที่บอกได้เลยครับว่าจัดเต็มทั้งระบบเซ็นเซอร์ และขีปนาวุธเต็มอัตราศึก บนจอเรดาร์ของเรือรบอเมริกันเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏจุดสัญญาณขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็เคลื่อนที่เข้ามาใกล้ขึ้นทุกขณะ บนสะพานเดินเรือ พวกเขารู้ดีครับว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น นี่ไม่ใช่แค่การบินผ่านแบบบังเอิญบังเอิญแต่มันคือการยั่วยุที่ถูกไตร่ตรองมาเป็นอย่างดี เป็นเกมวัดใจดีๆนี่เองครับ เพียงแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันมีเครื่องบินเจ็ตความเร็วเหนือเสียงกับยุทโธปกรณ์ที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์เป็นเดิมพัน ซึ่งต่อมานะครับเพนตากอนนั้นก็ได้ออกมาบอกว่าการทำครั้งนี้น่ะมันบ้าบิ่นมากๆ แต่สำหรับลูกเรือที่กำลังเข้ายามหรืออยู่เวรบนเรือตอนนั้นนะครับคำพูดที่สวยหรูพวกนั้นมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยครับ สิ่งเดียวที่พวกเขารู้เลยก็คือ เครื่องบินขับไล่จากยุคสงครามเย็นสองลำกำลังพุ่งตรงเข้ามาหาพวกเขา สันดาปท้ายของเครื่องยนต์สว่างวาบเหมือนกับคบเพลิงบนท้องฟ้าเลยครับ เรื่องของเรื่องนะครับมันก็คือประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรของเวเนซุเอลานั้นต้องการจะโชว์ power สักหน่อยครับ เพื่อย้ำเตือนให้วอชิงตันรู้ว่าเฮ้ยการากัสเมืองหลวงของเราเนี่ยไม่ได้ให้ใครมาข่มขู่ง่ายๆนะ หลังจากที่สหรัฐครับเพิ่งจะโจมตีเรือเร็วที่ต้องสงสัยว่าเป็นของแก๊งค้ายาไปเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ แต่แหมในการเลือกโชว์เหนือครั้งนี้นะครับ นักบินของเขาเองก็กำลังได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงเลยครับว่าการข่มขู่เนี่ยมันเป็นเหมือนกับดาบสองคม เพราะในขณะที่พวกเขาครับคิดว่ากำลังส่งสารถึงอเมริกาอยู่นั้นครับ พวกเขาเนี่ยกลับไม่รู้ตัวเลยครับว่ากำลังหยิบยื่นของขวัญล้ำค่าชิ้นหนึ่งให้กับกองทัพเรือสหรัฐแบบไม่รู้ตัว ฝูงบิน F-16 พุ่งเข้ามาแบบดุดันเลยครับ บินเอียงต่ำมากซะจนคลื่นกระแทกจากเครื่องยนต์เนี่ยทำให้ผิวน้ำเกิดเป็นรอกคลื่นแผ่ออกไปเลย บนสะพานเดินเรือของจอห์นสันดันแฮม ลูกเรือทุกคนรู้ขั้นตอนดีครับว่าคือต้องนิ่งเข้าไว้ รักษาเส้นทางเดินเรือต่อไป แล้วปล่อยให้ระบบป้องกันของเรือจัดการการเจรจาเอง เสียงเตือนครั้งแรกดังขึ้นผ่านวิทยุครับ เป็นเสียงนิ่งๆ สุภาพสไตล์อเมริกันครับ อากาศยานไม่ทราบฝ่ายท่านกำลังเข้าใกล้เรือรบของสหรัฐ ซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ในน่านน้ำสากลโปรดรักษาระยะห่างที่ปลอดภัยด้วย นักบินเวเนซุเอลาไม่ตอบกลับอะไรทั้งนั้นนะครับ กลับกันเลย หนึ่งในนั้นครับ จุดสันดาปท้ายเครื่องยนต์ หรือที่เรียกกันว่า after burner พรึบขึ้นมาเลยครับ เร่งความเร็วพุ่งผ่านหัวเรือไปพร้อมกับเปลวไฟสีส้มที่สว่างวาบ แต่เบื้องหลังฉากแอคชั่นนั้นนะครับ ในห้องที่เรียกว่าศูนย์ข้อมูลการรบหรือ Combat Information Center การต่อสู้ที่แท้จริงนั้นมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับเรดาร์ AN/SPY-1 ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบบการรบ Aegis มันก็สามารถจับแล้วติดตามเครื่องบินเจ็ตได้ตั้งนานแล้วครับก่อนที่ลูกเรือจะเห็นด้วยตาเปล่าซะอีก ข้อมูลทั้งระดับความสูงความเร็วทิศทางไหลผ่านหน้าจอเต็มไปหมดเลยครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายอาวุธนี่นะครับเตรียมระบบป้องกันพร้อมเลยครับทั้งขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ SM2 ขีปนาวุธ RIM 126 Sea Sparrow สำหรับสกัดกั้นระยะใกล้หรือแม้แต่ป้อมปืนกลด่านสุดท้ายอย่างฟาลังซีวิสถ้าเกิดว่าเครื่องบินเวเนซุเอลาขยับตัวผิดนิดเดียวนะครับเรือพิฆาตลำนี้ก็จะต่อยร่วงได้ในไม่กี่วินาทีเลยทีเดียวแต่ทว่าการยิงนั้นไม่ใช่เป้าหมายครับกัปตันเรือยืนนิ่งๆเลยครับกอดอกสายตาจ้องไปที่จอแสดงผลทางยุทธวิธีคำสั่งของเขาน่ะชัดเจนมากว่าห้ามยกระดับความขัดแย้งเด็ดขาดเว้นแต่จะถูกคุกคามซึ่งหน้าอะไรที่แท้จริงนะครับมันไม่ใช่ตัวเครื่องบินหรอกครับแต่เป็นโอกาสที่อาจจะคำนวณอะไรผิดพลาดไปนิดเดียวซึ่งมันอาจจะบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศได้เลยจากบนด่านฟ้าเรือครับลูกเรือเหล่านี้ก็ได้มองขึ้นไปตอนที่ F-16 ลำที่ 2 บินคำรามผ่านเหนือหัวไปต่ำมากซะจนเงาของมันนั้นทาบทับผ่านฝาปิดท่อยิงขีปนาวุธไปชั่วครู่แต่สำหรับคนทั่วไปที่มองนี่นะครับก็อาจจะดูเหมือนกับว่าเวเนซุเอลาครับเป็นฝ่ายคุมเกมข่มขวัญในครั้งนี้ได้อยู่หมัดเลยทีเดียวแต่ในความเป็นจริงแล้วมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวเพราะว่าทุกการติดต่อทางวิทยุที่นักบินส่งกลับฐานทุกการวาดสัญญาณเรดาร์ทุกการทำงานของระบบเล็งเป้าทั้งหมดเนี่ยนะครับมันถูกดูดข้อมูลเก็บไว้หมดเลยครับโดยชุดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของเรือจอห์นสันดันแฮมยิ่งบินเข้าไปใกล้มากเท่าไหร่ครับก็ยิ่งเผยไตของตัวเองมากขึ้นเท่านั้นฝ่ายเวเนซุเอลาคิดนะครับว่าพวกเขากำลังเบ่งกล้ามโชว์พาวแต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้เลยก็คือพวกเขาครับได้บินเข้ามาติดกับดักข้อมูลของอเมริกันเข้าอย่างจังเลยทีเดียวท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเรือ USS Jason Dunham เนี่ยครับไม่ใช่เรือรบธรรมดาครับแต่มันคือป้อมปราการลอยน้ำดีๆนี่เองครับโดมเรดาร์ของมันหรือที่รู้จักกันในชื่อ AN/SPY-1 นะครับสามารถติดตามเป้าหมายได้เป็นร้อยเป้าพร้อมกันเลยครับตั้งแต่ขีปนาวุธที่บินเรียบบนผิวน้ำไปจนถึงเครื่องบินเจ็ตที่บินสูงๆดังนั้นครับสำหรับลูกเรือแล้วการมี F-16 2 ลำบินมาฉิวเฉียดอยู่ใกล้ๆนี่นะครับแทบจะไม่นับว่าเป็นภัยคุกคามนะครับเมื่อเทียบกับสิ่งที่เรือลำนี้ถูกสร้างมาเพื่อรับมือทีนี้ครับคำถามก็คือแล้วกองเรือสหรัฐมาทำอะไรแถวๆหน้าน้ำเวเนซุเอลาตั้งแต่แรกเลยครับคำตอบนั้นก็ต้องย้อนกลับไปแค่ไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวันที่ 2 กันยายนเครื่องบินของอเมริกาครับก็ได้ทำลายเรือเร็วลำหนึ่งในทะเลแคริบเบียนโดยอ้างว่าเป็นของแก๊งค้ายาเสพติดที่ทรงอิทธิพลของเวเนซุเอลาที่ชื่อว่าเรนเดอาวารากัวเหตุการณ์นั้นครับทำให้มีผู้สูญเสียไปถึง 11 รายซึ่งทำเนียบขาวนั้นก็ได้ออกมาบอกว่านี่เนี่ยคือความสำเร็จในสงครามต่อต้านยาเสพติดแล้วนะแต่ในมุมมองของกรุงการากัสครับเมืองหลวงนี่นะครับโอ้โห เรื่องนี้เนี่ยมันหนังคนละม้วนเลยครับประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรก็ออกมาประณามการโจมตีว่ามันเป็นการละเมิดอธิปไตย แล้วก็ประกาศกร้าวเลยครับว่ามันจะต้องมีการตอบโต้และอีกไม่กี่วันต่อมาครับเสียงคำรามของ F-16 นั้นมันก็ดังลั่นไปทั่วท้องฟ้าแบบที่เราเห็นนี่แหละครับแต่เรื่องที่มันน่าขบขันเลยก็คือเครื่องบินเจ็ตพวกนี้ครับครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็เคยเป็นของที่อเมริกาครับขายให้เวเนซุเอลาเองกับมือเลยย้อนกลับไปครับในยุค 80 เวเนซุเอลานั้นเคยสั่งซื้อ F-16A มาหลายสิบลำครับซึ่งตอนนั้นน่ะถือว่าล้ำสุดๆแล้วครับ40 ปีผ่านไปแล้วครับฝูงบินนี้ก็เริ่มจะแก่ลงแล้วใช่ไหมครับชิ้นส่วนอะไหล่นั้นมันก็เริ่มจะหายากแล้วระบบการบินมันก็ล้าสมัยไปการบำรุงรักษามันก็ลำบากน่าดูครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามครับในมือของมาดูโรพวกมันนั้นก็กลายเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของการท้าทายที่เร็วเสียงดังและดูน่าตื่นตาตื่นใจถึงแม้ว่าจริงๆแล้วครับมันจะไม่ได้ทันสมัยอีกต่อไปแล้วก็ตามนะความแตกต่างนี้มันก็ชัดเจนสุดๆไปเลยครับท่านผู้ชมอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันคือยุทโธปกรณ์ที่มันตกยุคจากสงครามเย็นที่พยายามจะเบ่งกล้ามให้ดูน่าเกรงขามส่วนอีกด้านหนึ่งครับคือเรือพิฆาตที่เชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายกองทัพเรือที่ทันสมัยที่สุดในโลกมีทั้งดาวเทียมโดรนและกองเรือบรรทุกเครื่องบินที่คอยสนับสนุนอยู่ใกล้ๆมองจากภายนอกเครื่อง F-16 นั้นอาจจะดูเหมือนเป็นฝ่ายได้เปรียบครับแต่ในความเป็นจริงแล้วยิ่งพวกเขาบินเข้ามาใกล้มากเท่าไหร่แล้วก็มันก็ยิ่งเปิดเผยข้อมูลของตัวเองมากขึ้นเท่านั้นแหละครับเครื่อง F-16 ของเวเนซุเอลานั้นได้เผยไตออกมาจนหมดแล้วครับเรดาร์ควบคุมการยิงของพวกเขานี่นะครับล็อกเป้ามาที่จอห์นสันดันแฮมเพื่อข่มขู่แต่หารู้ไหมครับว่าการทำแบบนั้นน่ะมันก็คือการมอบข้อมูลสรุปแบบคลื่นเรดาร์ที่แบบว่าแม่นยำเป๊ะๆให้กับนักวิเคราะห์ของกองทัพเรือเอาไปจัดหมวดหมู่เก็บเข้าแฟ้มได้เลยครับวิทยุของนักบินนั้นก็ส่งสัญญาณคุยกับฐานทัพบนฝั่งตลอดเวลาระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของเรือที่ชื่อ AN/SLQ32 ก็จะดูดข้อมูลทั้งหมดนั้นเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับบันทึกทุกอย่างตั้งแต่ความถี่ที่ใช้การสื่อสารปลอดภัยแค่ไหนหรือแม้กระทั่งช่วงจังหวะที่นักบินกดไมโครโฟนเพื่อพูดแล้วเมื่อพูดถึงข้อมูลอินฟราเรดนะครับการที่เครื่องบินน่ะบินดิ่งลงมาต่ำๆแล้วก็จุดสันดาปท้ายเครื่องยนต์เนี่ยมันก็ได้ทิ้งร่องรอยความร้อนมหาศาลเอาไว้ในอากาศชื้นๆของทะเลแคริบเบียนเซนเซอร์อินฟราเรดของเรือพิฆาตก็จะสามารถจับภาพทั้งหมดนั้นเอาไว้ได้ครับสำหรับกองทัพเรือแล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับการได้ถ่ายภาพลายนิ้วมือในที่เกิดเหตุเลยครับท่านผู้ชมเป็นหลักฐานที่ประเมินค่าไม่ได้เลยว่าเครื่องบินเจ็ตของเวเนซุเอลานั้นทำงานอย่างไรภายใต้สภาวะกดดันเรื่องที่มันน่าขันแต่เจ็บปวดก็คือการากัสนั้นต้องการที่จะข่มขู่ต้องการที่จะโชว์พาวแต่การข่มขู่ในระยะใกล้ๆนะครับมันก็มักจะมาพร้อมกับเสียงที่ดังเสมอและในสนามรบอิเล็กทรอนิกส์นี่นะครับเสียงก็คือความตายครับท่านผู้ชมทุกๆการปล่อยพลุ flare ทุกๆสัญญาณเรดาร์ทุกๆการจุดสันดาปท้ายเครื่องยนต์มันไม่ได้ทำให้สหรัฐครับหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยในมุมมองของกองบัญชาการเวเนซุเอลาที่อยู่บนฝั่งนี้นะครับภาพที่เห็นนั้นมันอาจจะ ดูเป็นเหมือนกับชัยชนะเครื่องบินเจ็ตนั้นคำรามผ่านเรือรบสหรัฐอย่างท้าทายแต่สำหรับนักวิเคราะห์ที่นั่งจิบกาแฟอยู่ที่นอร์ฟอล์กหรือว่าเพนฮาร์เบอร์แล้วก็โอ้โหพวกเขาเนี่ยเห็นภาพที่มันแตกต่างกันคนละเรื่องเลยครับพวกเขาเห็นช่องโหว่เห็นจุดอ่อนได้ข้อมูลคลังแสงทางอากาศที่กำลังจะพังแหล่มิพังแหล่ของเวเนซุเอลามาแบบครบๆเลยครับเหมือนมีคนจัดใส่พานมาประเคนให้ถึงที่กว่าที่เครื่อง F-16 นั้นจะบินจากไปลูกเรือของจอห์นสันดอนแฮมนั้นก็ยังคงนิ่งสนิทอยู่พวกเขาไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยครับเพราะว่าเวเนซุเอลาเนี่ยได้ทำความผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงที่สุดไปแล้วคือการเข้าใจผิดคิดไปเองครับว่าเสียงดังเนี่ยมันคือพลังอำนาจและในขณะที่นักบินครับคิดว่าตัวเองกำลังเขย่ากรงสิงโตอเมริกันอยู่นั่นเองครับพวกเขากลับเป็นคนที่เปิดประตูไปสู่สิ่งที่อันตรายยิ่งกว่านั่นคือการยกระดับความขัดแย้งนั่นเองครับการบินโฉบไปมานั้นมันอาจจะดูเหมือนกับเป็นการแสดงวันเด็กนะครับแต่ว่ารัฐบาลวอชิงตันเนี่ยเขาไม่ได้ตลกด้วยเลยครับภายในไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเพนตากอนนั้นก็ได้ออกมาประณามเหตุการณ์นี้ครับว่ามันเป็นการกระทำที่บ้าบิ่นและยั่วยุและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในตอนนั้นครับก็ได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนแจ่มแจ้งเลยครับว่าอากาศยานของเวเนซุเอลาลำไหนก็ตามที่เป็นรายต่อเรือของเรามันจะต้องถูกสอยให้ร่วงหมดเลยและนั่นนะครับไม่ใช่แค่คำขู่ลอยๆนะครับเพราะไม่กี่วันต่อมาเครื่องบินขับไล่ล่องหน F-35 Lightning II จำนวน 10 ลำครับก็บินมาถึงโปอร์โตริโกซึ่งใช้เวลาการบินไปถึงน่านฟ้าเวเนซุเอลาแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นเองครับนี่ไม่ใช่เครื่องบินเจ็ตรุ่นเดอะจากยุค 80 แล้วนะครับแต่มันคือเพชรยอดมงกุฎของอเมริกาเลยครับเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ที่ออกแบบมาเพื่อหลบหลีกเรดาร์แล้วก็ทำลายระบบป้องกันของศัตรูก่อนที่สัญญาณเตือนภัยแรกนั้นจะดังขึ้นซะอีกครับการส่งเครื่องบินเหล่านี้มาประจำการมันก็เป็นเหมือนกับการส่งสัญญาณว่าถ้าเกิดว่าการไกครับอยากจะเล่นพนันบนท้องฟ้าแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเงินเดิมพันน่ะมันสูงกว่าเดิมแล้วนะในขณะเดียวกันครับเรือจอห์นสันดันแฮมนั้นก็ไม่ได้ลอยลำอยู่อย่างเดียวๆนะครับเบื้องหลังของมันก็คือกองเรือเฉพาะกิจของกองทัพเรือสหรัฐทั้งเรือพิฆาตเรือลาดตระเวนเรือส่งกำลังบำรุงหรือแม้แต่เรือโจมตีสะเทือนน้ำสะเทือนบกที่บรรทุกนาวิกโยธินมาเต็มลำต่างก็กำลังลาดตระเวนอยู่ในทะเลแคริบเบียนเหนือขึ้นไปบนฟากฟ้าครับก็จะมีเครื่องบินลาดตระเวน P8 โพไซดอนคอยสแกนผืนน้ำในขณะที่โดรนเองครับก็จะเฝ้ามองจากที่สูงยิ่งขึ้นไปอีกเรือพิฆาตลำเดียวนั้นอาจจะดูเหงาๆครับเมื่อมองจากไกลๆนะครับท่านผู้ชมแต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็ยังคงเชื่อมต่ออยู่กับเกราะป้องกันหลายชั้นที่แผ่ขยายไปทั่วทั้งภูมิภาคเลยทีเดียวสำหรับเวเนซุเอลาแล้วนะครับมันคือความไม่สมดุลกันอย่างรุนแรงเลยครับเครื่อง F-16 ของพวกเขาเนี่ยมันอาจจะบินฉวัดเฉวียงก่อกวนได้ก็ตามครับแต่พวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงที่ว่ากองทัพอากาศของพวกเขาขาดทั้งขีปนาวุธที่ทันสมัยขาดเทคโนโลยีล่องหนแล้วก็ขาดระบบกำลังบำรุงที่จะสู้ รบในระยะยาวได้ครับการจะต่อกรกับอำนาจการยิงของอเมริกาได้นั้นน่ะมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่การยั่วยุนี่นะครับมันก็มีตรรกะที่อันตรายในตัวของมันเองนะครับการเคลื่อนไหวที่ผิดพลาดครั้งเดียวน่ะการล็อกเป้าด้วยขีปนาวุธหรือว่าการตีความสัญญาณวิทยุผิดไปนิดเดียวมันก็อาจจะทำให้สถานการณ์นั้นเปลี่ยนจากการบินโฉบโชว์พลังไปสู่สงครามยิงกันจริงๆได้ในไม่กี่วินาทีลูกเรือของเรือพิฆาตสหรัฐนั้นก็รู้เรื่องนี้ดีครับนักบินเวเนซุเอลานั้นก็อาจจะรู้สึกได้เช่นกันครับในห้องนักบินของพวกเขานั้นเกมวัดใจนะครับมันจะสนุกก็ต่อเมื่อยังไม่มีใครยอมหักหลบออกจากเส้นทางครับมาดูโรนั้นอาจจะหวังนะครับว่าการบินผ่านครั้งนี้ครับจะช่วยปลุกใจคนในชาติและส่งคำเตือนไปยังวอชิงตันแต่ผลลัพธ์นั้นมันกลับตรงกันข้ามเลยครับมันกลับไปกระตุ้นให้สหรัฐครับเพิ่มกำลังทหารเข้ามาในทะเลแคริบเบียนอย่างมหาศาลพร้อมกับคำสัญญาที่ชัดเจนว่าการบินเข้ามาใกล้ในครั้งต่อไปนั้นมันอาจจะจบลงด้วยเปลวเพลิงเพราะว่าเมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับกองทัพเรือสหรัฐเนี่ยนะครับมันก็มีกฎข้อหนึ่งเลยที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับนั่นก็คืออย่าเข้าใจผิดคิดไปว่าความยับยั้งชั่งใจน่ะคือความอ่อนแอนะครับเพราะว่ามองจากภายนอกแล้วก็การบินผ่านของเวเนซุเอลานั้นอาจจะเป็นเหมือนกับการท้าทายก็จริงเครื่องบินเจ็ตคำรามผ่านเรือพิฆาตสหรัฐท้าทายให้อเมริกาตอบโต้แต่พอมองลึกลงไปครับมันคือกรณีศึกษาคลาสสิกของความมั่นใจที่มันสูงมากเกินไปจนหลายครั้งครับมันก็ได้กลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองได้ในทางยุทธศาสตร์แล้วนะครับการกระทำครั้งนี้ครับมันมอบทุกอย่างที่วอชิงตันต้องการให้เลยครับกองทัพเรือสหรัฐนั้นได้รวบรวมข้อมูลต่างๆที่พวกเขาต้องการพวกเขาได้ทั้งหมดมานี้โดยที่ไม่ต้องเสียกระสุนปืนเลยแม้แต่นัดเดียวในศัพท์ทางการทหารนี่นะครับเขาก็เรียกกันว่าถูกแจ็คพอตครับท่านผู้ชมข้อมูลข่าวกรองแบบนี้ครับมันอาจจะไม่ได้ดูหวือหวาแต่ในวิกฤตการครั้งต่อไปมันอาจจะหมายถึงความแตกต่างระหว่างการถูกจู่โจมโดยไม่รู้ตัวกับการเป็นผู้คุมเกมทั้งหมดเลยก็เป็นไปได้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ฝ่ายตรงข้ามทำอะไรพลาดแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยครับไม่กี่เดือนก่อนหน้าในทะเลจีนใต้ครับเฮลิคอปเตอร์โจมตีC-10ของจีนเองก็พยายามจะก่อกวนเฮลิคอปเตอร์ MH-60R ของสหรัฐครับแต่ท้ายที่สุดแล้วกลับกลายเป็นการส่งมอบข้อมูลลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ของตัวเองให้กับนักวิเคราะห์อเมริกันเอาไปเก็บไว้ใช้ในความขัดแย้งครั้งต่อไปซะอย่างนั้นแหละในทะเลแดงนักรบฮูตีครับก็ยิงขีปนาวุธใส่เฮลิคอปเตอร์ซีฮอคของกองทัพเรือโดยหวังว่าจะได้นำภาพสวยๆไปทำโฆษณาชวนเชื่อแต่กลับกลายเป็นการเปิดโปงยุทธวิธีของตัวเองถูกติดตามแล้วก็เสียฐานยิงไปในเวลาไม่กี่วินาทีท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าถึงแม้ว่าตัวละครนั้นมันจะเปลี่ยนไปก็ตามครับแต่ว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันก็เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยครับมันคือการ แสดงผาดโผนเพื่อข่มขู่และสุดท้ายแล้วก็กลับกลายเป็นการมอบของขวัญล้ำค่าชิ้นโบแดงให้กับหน่วยข่าวกรองของอเมริกาไปซะอย่างนั้นแหละสำหรับกรุงคารากัสครับบทเรียนครั้งนี้เนี่ยมันเจ็บปวดจริงๆครับการบินต่ำแล้วก็เร็วนั้นอาจจะทำให้กองเชียร์ที่บ้านเกิดนั้นแตกตื่นได้ก็จริงครับแต่พอต้องมาเจอเข้ากับกองเรือพิฆาตที่ติดระบบเอจิสแล้วเนี่ยนะมันก็เป็นแค่เสียงรบกวนรอบข้างเขานั่นเองครับที่แย่ไปกว่านั้นก็คือมันบ่อนทำลายสถานการณ์ทางยุทธศาสตร์ของตัวเองแทนที่จะดูแข็งแกร่งกลับกลายเป็นการตอกย้ำความอ่อนแอของตัวเองซะอย่างนั้นแหละมันก็เหมือนกับอากาศยานเก่าๆที่จะต้องมาต่อกรกับกองทัพเรือที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำสงครามระดับโลกทุกครั้งที่บินผ่านเรือรบสหรัฐมันก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งจุดข้อมูลที่อยู่ในคลังคู่มือในการเล่นของฝ่ายตรงข้ามที่อเมริกานั้นมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับวอชิงตันบทเรียนที่ได้รับก็ชัดเจนเหมือนกันครับว่าจงนิ่งเข้าไว้อดทนแล้วก็ปล่อยให้อีกฝ่ายทำพลาดไปเองการยกระดับความขัดแย้งนั้นมันไม่ได้หมายความว่าต้องลั่นไกลเสมอไปนะครับบางครั้งครับการเคลื่อนไหวที่ฉลาดที่สุดก็คือการรอคอยรับฟังแล้วก็รวบรวมทุกอย่างที่คู่ต่อสู้ของคุณเนี่ยครับฉลาดน้อยพอที่จะปล่อยข้อมูลมันออกมาเองเพราะว่าในสงครามสมัยใหม่นะครับความเงียบน่ะมันคือผู้ชนะในสนามรบครับและความหยิ่งผยองก็คือผู้ที่พ่ายแพ้เรียกได้ว่าใช้ความเงียบสยบความเคลื่อนไหวนั่นเองครับพอเครื่องบิน F-16 ของเวเนซุเอลานั้นหันหัวกลับบ้านไปนะครับเรือจอห์นสันดันแฮมนั้นก็ยังคงไม่เปลี่ยนเส้นทางครับไม่ได้ยิงขีปนาวุธแล้วก็ไม่ได้สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อยสำหรับลูกเรือบนเรือแล้วนะครับมันก็เป็นแค่การบันทึกเหตุการณ์ลงสมุดปูมอีกหนึ่งรายการเท่านั้นครับแต่สำหรับนักวิเคราะห์ที่กำลังดูข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามาแล้วก็โอ้โหทองคำดีๆกำลังไหลเข้ามาเลยนะเนี่ยเวเนซุเอลาครับกำลังพยายามจะเขย่ากรงแต่สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นเขย่าตัวเองซะมากกว่าบทเรียนในภาพรวมของเรื่องนี้มันเรียบง่ายมากเลยครับท่านผู้ชมฝ่ายที่นิ่งกว่ามักจะเป็นฝ่ายที่ชนะเสมอการบินโฉบไปโฉบมาการปล่อยพลุแฟร์หรือการตีอกชกตัวมันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจที่แท้จริงหรอกครับสิ่งที่สำคัญก็คือวินัยการฝึกฝนและความสามารถในการเปลี่ยนเสียงรบกวนให้กลายเป็นความรู้ในเรื่องนี้ครับกองทัพเรือสหรัฐน่ะก็ได้เป็นฝ่ายได้เปรียบโดยที่ไม่ต้องออกแรงเลยแม้แต่น้อยแต่คำถามที่แท้จริงก็คือถ้าท่านผู้ชมครับกำลังยืนอยู่บนสะพานเดินเรือของเรือพิฆาตลำนั้นน่ะกำลังเฝ้าดูเครื่องบินขับไล่ความเร็วสูง2ลำกำลังพุ่งเฉียวเฉียดเข้ามาต่ำๆข้ามหัวเรือไปท่านผู้ชมจะทำยังไงครับจะยิงเตือนหรือว่าจะยืนหยัดอย่างมั่นคงแล้วก็เชื่อมั่นในระบบการป้องกันของเรือลองคอมเมนต์ตอบคำถามมาได้นะครับขอขอบคุณทุกท่านครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนตัวเองก็ขอสมปรารถนาครับขอท่านผู้ชมนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ